ท้าวสมศักดิ์หรือเจ้าจอมมารดาเหม ในรัชกาลที่ สี่ ท้าวสมศักดิ์ เป็นพระสนมในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติการพระราชโอรสพระองค์เดียวคือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีเสาวภางค์ ต้นราชสกุลโศภางค์ ณ อยุธยา ท้าวสมศักดิ์มีนามเดิมว่าเหม เกิดราวปี พ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบสอง เป็นธิดาของพระอัคนีสรกับแย้ม มารดาเป็นน้องสาวของพระยาราชภักดี ทองคำสุวรรณทัต และเจ้าจอมมารดางิ้ว พระชนนีในสมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดี นอกจากนี้ยังเป็นญาติกับเจ้าจอมมารดาเขียนในรัชกาลที่ สี่ เมื่อนับจากฝ่ายมารดา เจ้าจอมมารดาเหมได้เข้าถวายตัวเป็นฝ่ายใน สนองพระเดชพระคุณ เป็นพระสนมในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตรัสเรียกเจ้าจอมมารดาเหมว่า แฝดเหม และได้รับพระราชทานหีบลงยาและขันทองคำ เจ้าจอมมารดาเหม ประสูติการพระราชโอรสเพียงพระองค์เดียวคือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีสวภางค์ เป็นต้นราชสกุลโศภางค์ ณ อยุธยา หลังพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตแล้ว เจ้าจอมมารดาเหมก็ยังพำนักอยู่ในพระบรมมหาราชวัง และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยทรงพระกรุณาแต่งตั้งให้เป็นท้าวสุภัตติการภักดี พนักงานตรวจเครื่องวิเศษสำหรับราชการต่างๆ ในพระมหามณเฑียร ถือศักดินาหนึ่งพัน ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ต่อมาเลื่อนเป็นท้าวอินสุริยา ปฏิบัติงานห้องเครื่องวิเศษ และตำแหน่งท้าวสมศักดิ์ ปฏิบัติงานว่าการพนักงาน ฝ่ายในทั้งปวง เป็นตำแหน่งสุดท้าย ท้าวสมศักดิ์ป่วยเป็นโรคชรา ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า สิริอายุ แปดสิบสาม ปี เวลาพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ มีประโคมกองชนะเขียวสิบ จำปี่หนึ่ง หีบรองใน และหีบทองประกอบนอก กับรถวอประเทียบรับศพเป็นเกียรติยศ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่สอง ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษฝ่ายใน เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ สี่ ชั้นที่ สาม เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ หก ชั้นที่ สาม และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ หก ชั้นที่ สอง